เอ่อสามสิบกว่าปีแล้วนะ
เหรอ
เออ
เคยเห็นตัวเห็นอะไรนี่เอ้ยมันอยู่ที่ไหนวะ
อยู่ตรงนี้สามสิบกว่าปีละ สามสิบกว่าปีอยู่ตั้งแต่ ตั้งแต่ซื้อน้ำซื้อน้ำใช้อ่ะน้ำประปาไม่มีอ่ะถนนนี่เป็นยังเป็นป่าอยู่เลย
เออ เหรอ
เนี่ยสามสิบกว่าปีแล้วซื้อซื้อซื้อตึกแต่ข้างหลังมันจะมีที่ทำโรงงานไง ข้างหลังจะมีที่ทำโรงงานซื้อตึกซื้อมือหนึ่งเลยฮะมือแรกที่เขาก่อสร้างเสร็จเลย น้ำน้ำ เปิดบิลให้หลวงพ่อหน่อยแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวเราตังทอนสักครู่นะคะ
ตอนนี้ตอนตอนนี้ใกล้ๆออกพรรษาหลวงพ่อจะสั่งเยอะ ตามวัดอ่ะจะสั่งตามวัดก็จะสั่งเป็นชุดอย่างเงี้ย เป็นเป็นชุดเป็นชุดที่จัดรายการตัวเนี้ย ตอนนี้ขายดีฮะชุดนี้ขายดี ออกเยอะทั้งชุดเลยเนี่ยจาก ตัวนี้ตักฝนได้จากแสนสองมาเหลือเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยไม้ไม้ตัวนี้เลย
ยี่สิบเลยเหรอ
ไม้ยี่สิบมิลฮะ
อืม
เป็นไม้ไม้อัดฮะไม้อัด
แข็งดี
แล้วขอบเหล็ก